ครับก็สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสหยุดงานนะครับ ก็เลย มาทำคลิปรีวิวกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมได้มาสองเหรียญนะครับสองเหรียญใหม่นะครับ เหรียญนี้ ก็คือเสมาชนะมารนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็คือเหรียญนั่งมังกรนะครับ เหรียญนั่งมังกรมหา มหาอำนาจนะครับ เก้าสิบเก้า กล่องแดง อันนี้ผมไป ไปลุ้น ไปลุ้นในไลฟ์สดของพี่ท่านหนึ่งมานะครับ ก็ให้เขาเปิดโชว์ในไลฟ์ไปเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรายการจองหลักนะครับ ที่ไม่ใช่รายการลุ้นเนื้อนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาให้ชมกันนะครับสำหรับสองรุ่น จริงๆ ผมตั้งใจไว้ว่าจะให้ชมทั้งหมดสี่รุ่น ก็จะมี รูปหล่อหลวงพ่อพัด รูปหล่อโบราณหลวงพ่อพัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสมเด็จสร้างโรงพยาบาลอีกรุ่นหนึ่ง แต่ผมไม่ทราบว่ามันเกิดปัญหาอะไรอ่ะ เขาไม่ยอมส่งของมาให้ผมสักทีครับ เป็นพ่อค้า ใน Facebook ไม่โกงนะครับ รายนี้ไม่โกงเชื่อถือได้ แต่ว่า ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ส่งมาสักที ผมปิดพระไว้ตั้งแต่วันพุธ วันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครับ วันนี้ก็คือวันศุกร์ วัน วันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับ ก็ยังของก็ยังไม่ส่งมา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นพ่อค้ารายใหญ่ด้วยนะ เป็น เป็น เอ่อ พ่อค้ารายใหญ่อะ สายเจริญพรล่างอะ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ส่งของมาให้ผมสักทีนะครับ กับพระราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ย ส่งของนานมาก เออ แต่ก็ช่างเขาเถอะครับ ปล่อย ปล่อยเข้าไป ถ้าเขาคิดว่าเขาจะอยู่ในวงการนี้แล้วไม่แคร์คนอื่น ไม่แคร์ลูกค้า ไม่แคร์ใครเลย ทุกคนจะต้องปรับตัวเข้าหาเขาก็ ก็ตามสบายเขาละครับ ให้เขา อยู่ไปอย่างที่เขาสบายใจแล้วกันนะครับ แต่ส่วน สำหรับคนที่เล่นพระอื่นๆ หรือคนอื่นๆ ผมเชื่อว่าเขามีมารยาทในตัวเองอยู่แล้วนะครับ จะพูดจะอะไรจะ take care ลูกค้าแค่ไหน อันนี้ก็ ก็อยู่ อยู่ที่ ดุลพินิจของเขานะครับ เพราะว่าผมก็เช่าพระมาเนี่ย มากหน้าหลายตานะ ผมไม่ได้เล่นแค่หลวงพ่อพัดนะครับ แค่หลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นพระที่ผม ทันท่าน แล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวท่าน ก็เลยศรัทธา แล้วก็เคารพท่าน ก็เลยหันมาเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดเนี่ยอย่างที่เห็นกันเนี่ยครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ ผมไม่ได้เพิ่งมาเล่นพระกับหลวงพ่อพัดองค์แรกนะครับ ผมเล่นพระหลากหลากหลายหน้าหลากหลายตานะครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอพ่อค้าแบบนี้นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเข้าไป โอเคครับ สำหรับ วันนี้ก็มีสองรุ่น นั้นผมขออนุญาตแกะเหรียญนั่งมังกรก่อนเลยนะครับ จริงๆเหรียญนั่งมังกรเขาก็จะห่อซีลมานะครับ ที่ผมเช่าเพราะว่าผมเห็นครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ยสวยนะ คล้ายๆกับทรงเหรียญคล้ายๆกับ อ่า อรหันต์เก้าเก้าป่ะที่เป็นเหมือนเหรียญหลวงพ่อสดเอ้ยเหรียญหลวงพ่อสุดอะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับเหรียญเสือปีสองหนึ่งของหลวงพ่อสุดอะครับ นี่ครับ รายการที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เอ้ย หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับเนื้อทองฝาบาท ต่อโค้ดเก้ารอบครับไม่ตัดปีก รุ่นนี้นะครับถ้าใครเก็บได้รีบเก็บนะครับบอกเลย ถ้าใครเก็บได้รีบเก็บ หน้าหลวงพ่อก็สวยประมาณหนึ่งนะครับสวยสวยเลยแหละก็ประมาณหนึ่งฮะ ผมว่าผมให้ดูใกล้ๆน่าจะชัดเจนกว่านะครับนี่ ต่อโค้ดเก้ารอบนะครับผมหาอะไรชี้ก่อน อุ๊ยขอโทษครับ นี่ครับต่อโค้ดเก้ารอบนะครับนี่ โค้ดเลขเก้าเลขเก้านะครับรอบรอบองค์หลวงพ่อเลยแล้วก็ไม่ตัดปีกนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาท บางคนเขาก็เรียกทองฝาบาทบางคนเขาก็เรียกทองทิพย์นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ ถ้าอยู่ในมือผมผมเรียกรวมๆว่าฝาบาทหมดเลยครับไม่ว่าจะทิพย์หรือว่าจะฝาบาท นี่ครับโค้ดเก้ารอบ เก้ารอบองค์เลยครับ ตรงตรงกลางก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งอยู่บนมังกรนะครับแล้วก็มีอันนี้จริงๆ เขาพยายามจะทำให้มันเป็นเหมือนคลื่นในในแบบลายสักญี่ปุ่นอ่ะ เอ่อเป็นคลื่นเป็นคลื่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นดอกบัวฮะ เป็นเอ่อเป็นดอกบัวแล้วก็เป็นหลวงพ่อนะครับ แต่เหรียญก็จะพิมพ์ต้อๆนะจะพิมพ์ไม่ไม่ยาวเท่ากับ เท่ากับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งจะไม่ยาวเท่านะครับ จะต้อๆหน่อยจะต้อๆก็คือจะสั้นๆหน่อยนะครับจะไม่ชะลูดจะไม่ยาว นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะเลี่ยมจะเลี่ยมกรอบได้ไหมหรือว่ากรอบ พระจะมีไซส์นี้ไหมนะครับ เอ่อพระรุ่นนี้สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลังนะครับเท่าที่ผมรู้นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลังนะครับ ถ้าเป็นเนื้อลงยาก็จะสร้างแค่อย่างละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้ออโลนแบบนี้นะครับก็จะสร้างห้าร้อยห้าสิบห้าเหรียญ แล้วก็จะมีพวกเนื้อทองแดงที่แบบธรรมดานะครับที่แบบตัดปีกธรรมดาเงี้ยก็สร้าง หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็มาลุ้นโค้ดเก้ารอบอีก ห้าร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะฮะ อ่าอันนี้ก็ของผมนี่รายการที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ เป็นเนื้อทองทิพย์ เป็นเนื้อฝาบาทเออผมบางทีผมก็เรียกสลับกันนะเป็นเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองทิพย์นั่นแหละครับ ไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนะครับจำนวนการสร้างห้าร้อยห้าสิบห้าองค์นะครับ ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเลยทั้งรวมทุก พิมพ์ทุก เนื้อของเขาครับก็สร้างแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดลังครับหรือก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย องค์นะฮะ นี่ครับ ก็สวยนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้ามีแรงเก็บให้รีบเก็บก็คือ ราคาอาจจะไม่ได้พุ่งกระโดดเป็นอย่างสิทธิโชคหรืออะไรนะครับ แต่ว่า จำนวนการสร้างน้อยแล้วก็เหรียญก็สวยนะ ค่อนข้างสวย นะครับ ก็อาจอันเนี้ยผมปิดมา สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ผมว่าอนาคตก็มี สี่ห้าร้อย อ่ะ นะฮะ แล้วเหรียญลงยาของของรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากนะ ร้อยกว่าเหรียญ ค่อนข้างจะหายากเลยล่ะครับ ก็เลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับ ก็ใครมีแรงเช่าก็ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ ไม่ต้องเก็บโอ้โหแบบ รุ่นหนึ่ง สามสิบสี่สิบ องค์โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นหรอก แค่เก็บรุ่นละ สองสาม องค์ตามที่เราชอบตามที่เรา มองว่าสวยนะครับ ก็ ผมว่าก็โอเคแล้ว ไม่ต้องแบบโอ้โหไปไล่เช่าตามเขารุ่นหนึ่งสิบยี่สิบองค์อะไรเงี้ย ผมเนี่ยมากสุดก็น่าจะเป็น ตอนเนี้ยตอนแรกอะมากสุดของผมที่ผมมีก็คือเหรียญเจริญพรล่างนะฮะ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดองค์ รวมที่ผมแขวนอยู่ด้วยครับ ตอนเนี้ยคือผมชอบเหรียญเสมาชนะมารมาก ชอบมากๆ ตอนนี้เหรียญเสมาชนะมารก็มีทั้งหมดอยู่เจ็ดองค์แล้วครับ กำลังมาอีกองค์หนึ่ง ตอนที่อยู่กับผมตอนนี้ก็มีหกองค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ คือชอบมากๆนะครับ เหรียญเสมาชนะมาร เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ คือให้เห็นแค่ข้างหน้าเนี่ย คือเห็นแค่ข้างหน้า ผมก็รู้เลยว่าเนี่ย องค์เนี้ยชนะมาร องค์เนี้ยพญาวานร องค์เนี้ยเป็น เอ่อ เสือคาบดาบ คือแบบแยก แยกได้ง่ายๆเลยครับ คือไม่ ไม่ว่าจะมีเสมาองค์ไหนมาวางอยู่คู่เสมาชนะมาร ก็คือจะแบบ ผมสามารถ ชี้ได้เลยว่าองค์นี้คือเสมาชนะมารแบบไม่ต้องสับสนหรือว่าต้องขอดูข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าดูเก๊ดูแท้ก็เดี๋ยวจะต้องคุยกันอีก อีกยาวนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่เห็นของปลอมนะครับ เหรียญ เหรียญเสมาชนะมารแต่อีกไม่ อีกไม่นานแล้วครับ เชื่อผมเถอะ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมาแรงครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมภูมิใจมากที่สุดเลย ผมยอมรับว่าเหรียญองค์นี้ผมเช่ามาแพงพอสมควรเลย เพราะว่าอยากได้ด้วย อยากได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ภูมิใจที่สุด สำหรับเหรียญเสมาชนะมารนะครับ กะว่าถ้า ถ้ามีเวลาจะเอาไปเลี่ยมทองนะครับ แต่ว่าก็ไม่คงจะไม่ได้แขวนนะครับ ถ้าจะแขวนผมมีองค์ที่ผมจะแขวนไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่นเสมาชนะมารนี่แหละครับ อันนั้นเรามาดูองค์นี้กันก่อนครับ อันนี้เป็นเนื้ออโลนนะครับ เป็นเนื้อเพียวๆ ไม่มีลงยา ไม่มีงานหน้ากาก สาเหตุที่ผมชอบงานเพียวๆ ไม่ชอบงานหน้ากากเพราะอะไรรู้ป่ะ เนี่ยคุณดูตรงนี้ดิ เนี่ยคือ เนื้อ แล้วก็ดูความคมของกีบ ของ เอ่อ กีบกระหนกข้างๆเนี่ยครับ คมเม็ดกลมเป็นเม็ดเลย ตาหลวงพ่อเป็นตาเลยเงี้ยครับ คือแบบผมอยากให้เห็นใกล้ๆมากเลยอ่ะ คือแบบเล็บหลวงพ่อเป็นเล็บเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นปะเนี่ย เป็นเล็บ เป็นเล็บมือเล็บเท้าเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ดูดิโคความคมของยันมะอะอุเนี่ย นะฮะ มะอะอุเนี่ย ชัดเจน ชัดเจน สวยงาม เม็ดไข่ปลา ผมขอเรียกเม็ดไข่ปลานะ เม็ดไข่ปลาเอ่ย ริ้วรอยเอ่ย เส้นจีวรเอ่ย ยิ่งหน้าหลวงพ่อยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ดูดิ สวยแบบ หืม เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญเสมาชนะมารนะครับ เนื้อนวโลหะ ไม่ ไม่มีงานหน้ากากนะครับ ไม่ใช่งานหน้ากาก หมายเลขโค้ด หมายเลขสองนะครับ ผมยอมเป็นที่สองรองคนอื่นก็ได้ เพราะเป็นที่หนึ่งภาระมันเยอะ <laughs> ความรับผิดชอบมันเยอะ เป็นที่สองก็ได้ภาระน้อยหน่อย ก็อยู่ในหัวขบวนเหมือนกันนะฮะ หมายเลขสองนะครับ จำนวนการสร้างเหรียญนี้ทั้งหมดแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เหรียญนวโลหะ ต่อโค้ดนอหนูชัดเจนครับ โค้ดนอหนูด้านบนซ้ายมือนะครับ โค้ดนอหนูชัดเจน นวโลหะนะครับ หมายเลขสอง นะครับ ดูครับ ดู ดูความสวยงามของหนุมาน นี่ครับ มันจะเลื่อมๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่าผมเพิ่งจะซีน ซีนถุงใหม่พระทั้งหมดที่อยู่ในเนี้ยครับ ผมแกะถุงเก่าทิ้งหมดเลย แล้วผมซีนถุงใหม่ เพราะว่าถุงใหม่ของผมมันจะใสฮะ ถุงเก่าจะขุ่นๆ จะแบบ จะมัวๆ จะสักๆเนี่ย เดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวผมก็จะต้องแกะแล้วก็ซีนถุงใหม่นะครับ ถึงจะยังไม่เคยแกะมาก่อนก็ตามนะครับ แต่ว่า มันจะ ปลอดภัยกว่าเนี่ย แล้วก็ถุงแตกเนี่ย ถุงจะแตกๆเนี่ย ผมไม่โอเคเลย ผมก็เลยแกะ เนี่ยลองลองเทียบกันดู ถุงใหม่ กับถุงเก่าผม ความใสคนละเรื่องเลยเห็นปะ ความใสคนละเรื่องเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องแกะแล้วซีลใหม่ ทั้งหมดนะครับ อ่างั้นเรามาดูเหรียญนี้กันให้จบก่อนนะครับ นี่คือเหรียญนวโลหะที่ผมภูมิใจที่สุด แล้วก็อยากจะแขวนมากที่สุด แต่ว่าผมก็กลัวว่า ตอนเอาไปเลี่ยมแล้ว ไม่ถูกใจผมอะ ผม พระทุกองค์ผมจะเลี่ยมเองนะบอกก่อน แต่ว่าถ้าผมไม่มีเวลาผมก็จะไปให้ช่างที่ไว้ใจ แต่ช่างที่ไว้ใจก็ตามอะ มันก็ยังไม่เชื่อใจเท่าตัวผมเลี่ยมเอง นั้นก็ต้องรอเวลาที่ผมจะต้องเลี่ยมเองนะครับ แต่ว่าก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีเวลา <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เลี่ยมเองสักเท่าไหร่นะครับ ดูครับลายสายฝนวิงวิงนะครับ แล้วก็ข้างบนจะออกอมลุ้งหน่อยๆนะครับ เหรียญของเนื้อนวะชัดเจนนะครับ นะฮะโอเค นี่ก็คือเหรียญเสมาชนะมารอ่ะเดี๋ยวผมขอโชว์เหรียญที่ผมตั้งใจจะแขวนหน่อยจำไม่ได้ว่าเหรียญไหนแต่น่าจะเป็นอันนี้ โอ้ไม่ใช่อันนี้ โอ้ นี่ครับ นี่คือเหรียญที่ผมตั้งใจจะแขวน ตั้งใจจะแขวนเองเห็นปะ คุณคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะฮะ ความเป็นนวะกับความเป็นอัปปาก้าเนี่ย คืออัปปาก้าเนื้อมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลผสมดีบุกอะไรพวกนี้ครับทำให้เป็นความเงา ก็จะมีความแข็งขึ้นมาหน่อย กับนวะเนี่ย ที่ผมคิดในใจว่า เอ๊ะ มันน่าจะแข็งสุดอะแต่กลับกลายเป็นว่า คุณดูกระหนกดิ คุณดูความคมกระหนกดิ นวะกินขาดครับ คุณดูความชัดเจนของกระหนกอ่ะอย่าให้ดูทีละเหรียญนะ นี่คุณดูความชัดเจนของกระหนกนะฮะ แล้วคุณดูความชัดเจนของกระหนกอัปปาก้านะฮะ ผมบอกเลยนวะกินขาดนะ นวะชัดเจนกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าเหรียญเนี้ยที่ได้ที่ผมจะเอาไปแขวนเพราะอะไร เพราะว่าผมเกิดวันพุธไง แต่พื้นหลังเป็นสีเขียว ขอบน้ำเงิน จีวรเหลือง บนแดง ก็เลยจะเอาไปแขวนให้เข้ากับสีวันเกิดของตัวเองนะครับ ส่วน ของนวะนี่ก็เก็บยาวนะฮะ นี่สวย สวยงาม อันนี้ก็จะออกโทนๆคล้ายๆเงินนะครับ คล้ายๆเงิน ผมยังอยากได้เหรียญทองแดงอาบเงินอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาเช่าเพิ่มมาเก็บไว้เพิ่มเหมือนกันนะครับ ทองแดงอาบเงิน นี่ครับ อาปาก้านะครับ กับนวะ อ่า ยังคงภูมิใจเสมอเวลาพูดถึงเหรียญเสมาชนะมาร ยังคงชอบเสมอนะครับ ใครมีแล้วส่วนอยาก ปล่อยแบ่งให้ผมเช่าบูชาก็ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมทักไปเอง นะครับ หรือไม่เดี๋ยวผมมาทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใน ด้านล่างนะครับ ถ้าใครต้องการจะปล่อยในรุ่นของเสมาชนะมารเนี่ยทักผมมาได้เลยนะครับ ครับ รับเช่าทุกทุกแบบเลยครับ แต่ว่าราคาจะไม่จะไม่เหมือนกันนะ นะครับ เพราะว่า ผมก็จะเอาไปแบ่งต่อเหมือนกัน แต่ว่าองค์ไหนที่ชอบจริงๆก็จะเก็บก็จะ เอาไว้ใช้เองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ สองรุ่นฝากไว้ ให้ติดตามกันด้วยนะครับ อ่า นี่กับเหรียญนั่งมังกรนะครับ แล้วก็เหรียญเสมาชนะมาร มันมีอีกเหรียญหนึ่งนะที่ผม ค่อนข้างจะสนใจอยู่อะ แล้วผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสหรือว่ามี มี อะไรอะสามารถไปได้เจอได้ได้จองลุ้นเขาอะ ผมแนะนำเลยนะ เพื่อนๆเก็บไว้อย่างน้อยสักรุ่นหนึ่งครับ เพื่อที่ไม่ให้เสียโอกาสตัวเอง ก็คือเหรียญรุ่น โชคดี โชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเหรียญโชคดีเหรียญกลมๆนะครับ ผมเห็นตอนนี้จองกันอยู่ที่รุ่นละร้อย เอ้ยรุ่นละเจ็ดร้อยนะครับ พระออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ประมาณสี่โมงนะ เห็นมีคนเขาแจ้งผมมาอย่างนั้นนะครับว่าพระ ทางศูนย์จองศูนย์แจกทางคนที่ไปจองไว้อะไรเงี้ยจะได้พระประมาณสี่โมงนะครับ ของวันที่ยี่สิบเอ็ด ผมก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดมาเงี้ยผมจะ รีบตะครุบไว้สักเหรียญหนึ่งนะฮะ ต้องบอกว่ารีบตะครุบไว้สักเหรียญหนึ่งครับ เพราะว่าสร้างแค่เก้าสิบเก้าลังนะครับ แล้วแต่ละละเอ้ยแล้วแต่ละองค์ลงยา สุดยอดครับ ชั้นหนึ่งอ่ะ ผมบอกเลยว่างานปราณีตแล้วก็ ใส่ใจรายละเอียดนะครับ ผมว่าอนาคตนี่แรงไม่แพ้สิทธิโชคแน่นอน ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยถ้าเจอ ก็ รีบเก็บกันนะครับ จริงๆผมผมไม่อยากบอกเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเช่าแพง แต่จริงๆแล้วการที่ได้แบ่งปันอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดี <laughs> ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาลงอย่างน้อยก็อาทิตย์สองอาทิตย์ที่จะลงหนึ่งคลิปนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมรอพระอีกสององค์ที่แจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์กับสมเด็จหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สร้างโรงพยาบาล นะครับ เดี๋ยวได้มาเราจะมาแกะลุ้น กัน ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเช่ามาแบบว่าที่ยังไม่แกะลุ้นนะ เอามาลุ้นเองว่าจะได้เนื้ออะไรจะได้แบบไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ